สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะครับขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไปด้วยกันนะครับ เดือนตุลาคมนี้ตามวิถีดาวโคจรหลายๆดวงแล้วถือว่าเป็นใจแล้วก็มาบ่งบอกถึงสัญญาณแห่งความก้าวหน้าความสำเร็จเรื่องของลาภผลรายได้ที่จะบังเกิดขึ้นนะครับ เดือนตุลาคมนี้การโคจรของดาวก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมพระเสาร์นี่ก็ยังถอยหลังอยู่เหมือนเดิมนะครับนวางนั้นก็เป็นนิจอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนปุตตะนะครับ ก็จะมีเหตุใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆที่คิดขึ้นมานะครับ การที่ดาวพฤหัสบดีและพระเสาร์เล็งกับพระเกตุพระเกตุที่โคจรในเรือนมรณะนะครับพฤหัสกับพระเสาร์อยู่ที่เรือนกดุมภะการสละทรัพย์สมบัติของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการฝากธนาคารบุญไว้ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับแล้วบุญนั้นก็จะถึงแก่บรรดาญาติทั้งหลายที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว วันที่ 21 นี้ก็เป็นวันออกพรรษา 22 ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับหลังจากวันที่ 23 เป็นต้นไปจนถึงช่วงลอยกระทง ก็เป็นเทศกาลถวายผ้ากฐินแก่พระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอารามต่างๆเมื่อดาวโคจรสัมพันธ์กันลักษณะนี้เป็นโอกาสที่จะได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมถือศีลก็ดีเจริญจิตภาวนาก็ดีนะครับ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้มีเวรต่อกันรวมทั้งบรรดาญาติทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายเพื่อนพี่น้องทั้งหลายที่มีกรรมมีเวรต่อกันหรือคนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วขออโหสิกรรมต่อกัน
เครื่องดื่มสมุนไพรน้ำกระชายขาว ผสมน้ำผึ้งมะนาวและกฤษณา ชุ่มคอชื่นใจ ผ่อนคลายอารมณ์ เสริมภูมิคุ้มกัน ผลิตในห้องปลอดเชื้อ โดยอำพลฟู้ด สั่งซื้อออนไลน์หรือโทร 097 446 6965
หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปพระเสาร์ดวงนี้ในเรือนนวางก็จะเริ่มเดินตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หันมาดูแลใจตัวเองพัฒนาจิตตัวเองเป็นเรื่องสำคัญเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องภายนอกต่อไปได้อย่างสะดวกราบรื่น ไปดูเรื่องโชคลาภการแสวงหารายได้นะครับก็คือไปดูดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีตุลต้นเดือนนี้ก็ถือว่ายังโคจรดีอยู่นะครับร่วมกับพระพุธก็เป็นคู่ธาตุลาภผลอุดมสมบูรณ์ครับ วันที่ 2 ตุลาคมพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนวินาสนะแล้วพระศุกร์มาอยู่ที่ราศีพิจิกเรือนวินาสนะเนี่ย ก็จะเป็นประเกษตรนะครับคำว่าประเกษตรก็คือการขาดซึ่งเสถียรภาพนะครับวินาสนะหมายถึงความสิ้นสุดสิ้นสูญนะราศีสุดท้ายจะแปลว่าเบื้องหลังก็ได้นะครับจะแปลว่าความลับสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่สูญหายเสียหายไปก็ได้นะครับ ถ้าแปลลักษณะนี้แล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับการที่พระศุกร์มาเป็นวินาสนะเนี่ยก็ต้องแปลดีไว้ก่อนเพราะว่าพระศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์แล้วพระศุกร์มาอยู่ในราศีธาตุน้ำนะครับพระศุกร์เองก็เป็นธาตุน้ำแล้วราศีพิจิกก็เป็นเรือนของอังคารเป็นคู่มิตรกับพระศุกร์ก็ย่อมส่งเสริมให้พระศุกร์เนี่ย ยังมีความเป็นพระศุกร์คือมีความสวยความงามกิเลสสมบัติต่างๆนะครับทรัพย์สินเงินทองลาภผลรายได้นะครับพอมาอยู่วินาสนะเนี่ยก็ถือว่าพอมีบ้างแต่ไม่มากเพราะอยู่เรือนวินาสนะยังไงวินาสนะแปลว่าความสิ้นสุดสิ้นสูญ แต่ที่จะสิ้นสุดสิ้นสูญตามความหมายของเรือนผสมเรือนนะครับพระศุกร์เนี่ยจะเป็นประเกษตรของราศีพฤษภซึ่งคือเรือนอริของชาวลัคนาราศีธนู ราศีพฤษภคือเรือนอริอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาพอมาอยู่วินาสนะ แปลว่าสิ้นสุดสิ้นสูญนะครับ อริหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บพอมาอยู่วินาสนะก็หมายถึงหมดสิ้นไปนะครับหายโรคหายภัย แล้วอริหมายถึงหนี้สินนะครับพอมาอยู่วินาสนะแปลว่าหนี้สินหมดสิ้นไปอาการเป็นประของพระศุกร์คือประจากอริหมายความว่าปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินศัตรูคู่แข่งขันใดๆก็ตามนะครับถือว่าถึงเวลาสิ้นสุดแล้วแต่ถ้าพระศุกร์เป็นลาภะโชคลาภรายได้เนี่ยนะครับ จะเป็นประเกษตรถ้าพระศุกร์มาอยู่ที่ราศีเมษแต่พระศุกร์คือดาวลาภะพอมาอยู่ในราศีพิจิกเรือนของอังคารแล้วนะครับจะหมายถึงลาภผลรายได้อยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นไว้หรือของเก่าของเสียนำมาปรับปรุงแก้ไขทำให้มีโชคลาภผลแล้วมีโชคลาภผลแล้วต้องเก็บงำหรือทำการแปลงเป็นอย่างอื่น เป็นเพชรพลอยเครื่องประดับอะไรต่างๆก็ได้นะครับที่มีมูลค่าสามารถนำออกจำหน่ายได้ในวันข้างหน้า นี่คือการแปลดาวพระศุกร์แบบภพผสมภพนะครับเรือนผสมเรือนแล้วก็การได้รับกระแสจากพระอาทิตย์ด้วยนะครับก็ต้องแปลในความหมายที่ดี แต่ถ้ามันจะไม่ดีก็ตรงที่ พระศุกร์เล็งกับพระราหูอันนี้เรียกว่าพระศุกร์อับแสงนะครับ อับแสงหมายความว่าไงพระราหูกับพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่จะมักทำให้คนที่ต้องเข้าแล้ว มีความเชื่อความศรัทธาแบบปักจิตนะครับใครพูดอะไรก็ไม่ฟังเชื่อมั่นอยู่อย่างนั้นเรียกว่ารักเสียจนหลงถูกหลอกโดยไม่รู้ตัวได้ ราหูนี้คือใครนะครับเรือนเดิมของพระราหูคือเรือนสหัชชะ ราศีกุมสหัชชะคือเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงานการเดินทางการติดต่อสื่อสารการตลาดก็ได้นะครับ พอมาโคจรที่เรือนอริแล้วก็เป็นนิจนั่นก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้ขาดตกบกพร่องไปสร้างให้แต่ปัญหาและความทุกข์นะครับเรื่องการตลาดก็จะไม่ดีนะครับค้าขายก็ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็บรรดาเพื่อนร่วมงานทั้งหลายคนที่มาติดต่อมาสู่มาหาออเดอร์ต่างๆมันก็ขาดหายไปนี่เรียกว่าพระราหูเป็นนิจนะครับแต่อันนี้จริงพระราหูเริ่มพ้นองศาจากความเป็นนิจแล้วนวางมาเป็นเทวีโชคที่เรือนปุตตะ กำลังจะมีเพื่อนใหม่ตลาดใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่การที่พระศุกร์เล็งกับพระราหูอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเพื่อนพี่น้อง จะทำให้เสียหายนะครับบางคนก็มาเป็นลูกหนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้นะครับบางคนก็พาให้ หลงเชื่ออะไรผิดๆชักชวนเรื่องรายได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆมีจิตวิทยาในการโน้มน้าวให้คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับในที่สุดก็หลงเชื่อแล้วก็เข้าไปติดบ่วง เข้าไปในเครือข่ายเรียกว่าร่างแหดีกว่าก็จะเสียหายในภายหลังผิดพลาดผิดหวังถูกหลอกถูกโกงระวังเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมนี้พระศุกร์เล็งกับพระราหูเช่นนี้อย่าได้ไว้ใจทางอย่าได้วางใจคนให้เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองตั้งใจทำการทำงานฝีมือความคิดความอ่านของตัวเองก่อนนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะ อย่าได้หวังพึ่งพาคนอื่นนะครับแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรสักหน่อยถ้านอนมากงานก็น้อยใช้บ่อยเงินก็หมดเงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าแห้งนะครับ วันที่คุณมีความเป็นไปได้ที่จะหลงผิดบางสิ่งบางประการซึ่งมันเป็นความผิดพลาดที่จะก่อความเสียหายให้ในวันข้างหน้าด้วยนะครับ ก็คือช่วงวันอาทิตย์ที่10ตุลาคมพระราหูกับพระศุกร์เนี่ยองศาตรงกันที่9องศาพอดีเรียกว่าสนิทองศากัน สำคัญที่พื้นดวงชะตาคุณมีดาวอะไรรับอยู่มีตัวช่วยตัวกันหรือไม่แต่ถ้าไม่มีอยู่ก็ เลือกที่จะเชื่อเลือกที่จะฟังโดยเฉพาะที่อยากให้เชื่อให้ฟังฝังใจมากที่สุดก็คือความเชื่อในเรื่องของกรรมแล้วเราก็จะมองหาซึ่งเหตุแห่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้พอเห็นเหตุก็จะรู้วิธีการแก้ไข แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ต้องเตือนกันไว้นะครับอย่าได้เชื่อเพื่อนอย่าได้สนใจข้อเสนอผลประโยชน์อะไรต่างๆที่มันผิดลู่ผิดทาง หรือรายได้ผลตอบแทนที่เอามาหลอกมาล่อเกินความเป็นจริงจะทำให้คุณลุ่มหลง แล้วก็จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเสียหายในวันข้างหน้าได้นี่คือช่วงจุดเปลี่ยนโดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อของตัวเอง วันที่2เช่นเดียวกันนะครับพระพุธจะย้ายราศีแต่เป็นการย้ายแบบพักองศาคือการถอยหลังเข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนกัมมะหมายถึงพฤติกรรมภาระหน้าที่การงานอะไรต่างๆของคุณนะครับ ก็จะเข้าลักษณะเหตุการณ์ต่างๆเหมือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยายนที่พระพุธนั้นเป็นเกษตราธิบดีที่เรือนกัมมะนะครับการงานคุณเป็นอย่างไรก็จะดำเนินไปอย่างนั้นแล้วพระพุธเองก็เป็นมหาอุดนะครับความเป็นใหญ่ความเป็นหัวหน้าความเป็นผู้นำการได้ยศอำนาจวาสนาก็มีอยู่เหมือนเดิม เป็นเกษตราธิบดีความหมายเป็นเช่นนี้แล้วจะบริสุทธิ์มากขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ย้ายนะครับพุธก็จะได้ไม่ดับวันที่17ตุลาคมพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะนะครับ วันที่22ตุลาคมพระอังคารก็จะย้ายมาแล้วราศีตุลเนี่ยเป็นเรือนลาภะลาภผลในทางที่เสียนะครับอาทิตย์กับอังคารนั้นเป็นคู่ศัตรูกันมักทำให้เหตุเกิดโดยไม่คาดคิดทำให้เสียลาภผลรายได้ แล้วการที่พระอาทิตย์พระอังคารโคจรแบบนี้นะครับ มฤตยูก็โคจรอยู่ที่ราศีเมษเล็งกันอยู่อันนี้คือเรื่องราวของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดกับใครครับอังคารคือบุตรหลานบริวารหรือบรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคุณจะแปลว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับหรือปุตตะคุณแปลคนคนนี้หมายถึงรักใหม่คนรักใหม่ก็ได้นะครับเป็นกิ๊กก็ได้ พอพระอังคารมาเป็นประเกษตรคนเหล่านั้นย่อมทำให้เสียลาภผลรายได้โดยที่ไม่คาดคิดนะครับพระอาทิตย์เองก็คือดาวประจำราศีสิงห์ซึ่งราศีสิงห์เป็นเรือนสุภะสุภะคือถ้าเป็นบุคคลนะครับได้แก่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นเจ้านายเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ มาเป็นนิจนี่คืออ่อนกำลังนะครับสองช่วงที่จะต้องระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็คือวันที่17 18 19นะครับแล้วก็วันที่31ตุลาแล้วก็1 2 3พฤศจิกา ส่วนพระอังคารที่มาเป็นประเกษตรเนี่ยระมัดระวังบรรดาบุตรหลานบริวารต่างๆจะก่อความเสียหายเรื่องลาภผลรายได้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่22ไปถึงวันที่26เนี่ยก็ค่อนข้างแรงเพราะว่าพระอังคารในตรียางในนวางนั้นก็เป็นประเกษตรอยู่ที่เรือนลาภะนะครับยิ่งมาร่วมกับอาทิตย์คู่ศัตรูด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเหตุฉับพลันไม่ทันคาดคิด หรือคาดไม่ถึง ถ้าไม่ใช่เรื่องของคนทำให้เกิดความเสียหายก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติคือเรื่องลมและไฟนะครับก็แก้เคล็ดแก้เคราะห์ให้แคล้วคลาดด้วยการให้ชีวิตแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะถูกฆ่าแล้วก็สัตว์ที่ถูกกักขังก็ปลดปล่อยเป็นทานนะครับ และถ้ามองในลักษณะเชิงธรรมชาติหรือดาราศาสตร์นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีแสงและก็ให้แสงให้พลังงานในจักรวาลนี้ เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีตุลเรือนลาภะย่อมมาส่องแสงที่เรือนลาภะโชคลาภผลนะครับสำคัญที่พื้นดวงชะตาของคุณมีดาวอะไรรับพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์จะเข้ามาส่องดาวเหล่านั้นให้ทำการ ถ้าพื้นดวงชะตามีดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลของพระอาทิตย์รับอยู่ความโชคดีก็จะเกิดโดยไม่คาดคิดมีเรื่องเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันครับ อย่างตัวอย่างดวงชะตานี้เป็นของคุณกุหลาบณัฐลักษณ์นะครับ ช่วงที่พระอาทิตย์โคจรเข้ามาที่ราศีตุลแม้จะเป็นนิจแต่ว่าในพื้นดวงชะตามีพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟรับอยู่นะครับ เสียก็แต่ว่ามฤตยูก็เล็งนะครับ แล้วช่วงที่พระอังคารเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูกับพระเสาร์ด้วย พระอาทิตย์เข้ามาส่องเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นมีปัญหามีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์นะครับ โดยพื้นดวงชะตานั้นพระเสาร์ถือว่าเสียคือเป็นนิจดาวการเงินไปเป็นนิจที่เรือนปุตตะนะครับ เสียทรัพย์สินเงินทองเพราะบุตรหลานบริวารต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วเมื่อพระอาทิตย์เข้ามาส่องเนี่ยพระเสาร์ที่เป็นนิจนี้ก็ทำการทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกับเรื่องของลูกหลานบริวารการดื่มการกินการเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามแต่ วันที่จะมีความร้อนรุ่มมากก็คือวันที่ 17 18 19 และ 20 นะครับ ที่อาทิตย์เนี่ยจะองศาสนิทกับพระเสาร์ แล้วพระอังคารโคจรเข้ามาวันที่ 22 อันนี้คือไม่ดีละ เพราะว่าเล็งกับพระเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูกัน วันที่ 22 23 ถึงวันที่ 26 เนี่ยนะครับ พระอังคารองศาจะถึงกับพระเสาร์ในพื้นดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกุหลาบก็ต้องไปแก้เคราะห์ไว้ก่อน ถ้าจะให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ก็ไปบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือบรรดาชีวิตสัตว์ทั้งหลาย บริจาคทรัพย์ช่วยเหลือบรรดาลูกหลานบริวารทั้งหลาย โดยเฉพาะเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เด็กยากจนนะครับ หรือสงเคราะห์พระภิกษุหนุ่มเณรน้อยทั้งหลายก็ได้ เพราะดวงชะตานี้เกี่ยวข้องผูกพันกับความเป็นความตายของชีวิตเด็กนะครับ ถ้าไปทำบุญให้ชีวิตแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บรรดาลูกหลานบริวารญาติพี่น้องทั้งหลาย แล้วขออโหสิกรรมต่อกันนะทำบุญด้วยการให้ชีวิตจะไปบริจาคโลหิตก็เป็นการดีนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้เคราะห์มิให้อังคารกับเสาร์เนี่ยลงโทษคุณรุนแรงถึงขั้นอุบัติเหตุบาดเจ็บที่รุนแรงทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองนะครับ แล้วอังคารกับพระอาทิตย์มาเล็งพระเสาร์เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของอาวุธของมีคมต่างๆให้ระมัดระวังด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งคุณสุจินต์นะครับลัคนาราศีธนูนะครับที่เรือนลาภะมีพระอังคารเป็นประเกษตรอยู่ด้วยนะครับแต่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาใหม่ๆเลยคือวันที่ 17-18 นะครับองศาตรงกับพระอังคารพื้นเดิมพระอังคารอยู่ที่ 00.51 องศาพระอาทิตย์ย้ายใหม่ๆมาก็เจอกันเลยนะครับ ถ้าไปแก้เคราะห์กรรมอะไรพ้นผ่านแล้วอาจจะมีโชคแบบฟุกๆแบบไม่คาดคิดมีความเป็นไปได้สูงครับ แต่ยังไงพระอาทิตย์เนี่ยมาเป็นนิดมาเจอคู่ศัตรูในพื้นดวงนะครับองศาสนิทกันก็ระวังผู้ใหญ่ให้โทษนะครับ หรือจะเสียทรัพย์สินลาภผลต่างๆเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมีความเป็นไปได้ครับ ดวงคุณศิริวัฒน์มิอุระนะครับในช่วงกันยาจนมาถึงช่วง17 ตุลา22 ตุลาคมเนี่ยนะครับก็ยังต้องระมัดระวังตัวอยู่ ช่วงที่พระอังคารโคจรอยู่ที่ราศีกันนะครับอาทิตย์อยู่ที่กันเล็งในพื้นดวงชะตาคือมฤตยูแล้วก็อังคารเสาร์ราหูร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 22 ก็อย่าได้ประมาทในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำอะไรของตัวเองที่เป็นไปอย่างประมาทเผลอเรอมันจะทำให้ตัวเองเกิดความเสียหายมีอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นกับรถราพาหนะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับแต่พื้นดวงนั้นก็มีพระอาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดีอยู่นะครับแม้พระอาทิตย์นั้นจะเสียแต่พฤหัสก็เป็นคู่มิตรพระอาทิตย์ก็จะยังมีเพื่อนคอยเกื้อหนุนแนะนำส่งเสริมนะครับก็สามารถพ้นผ่านได้ ช่วงที่พระอังคารย้ายวันที่ 22 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะปลอดภัยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่งให้มาเป็นดวงครูดวงของคุณยศพันธ์นะครับลัคนาราศีธนูนะครับช่วงวิถีดาวจรที่จะต้องระมัดระวังนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป เมื่อพระอาทิตย์จรเข้าที่ราศีตุลนะครับ 22 ตุลาคมพระอังคารจรเข้าที่ราศีตุลในพื้นดวงชะตานั้น พระอาทิตย์เป็นมหาอุดซึ่งดีมากแต่ติดที่พระราหูนะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยมียศก็เสียนะครับคือมีโชคแล้วก็หาย มียศแล้วก็เสียจะเป็นลักษณะนี้ในดวงชะตานะครับ ช่วงที่พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษนะครับ อันนั้นก็ถือว่ามียศมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเกื้อหนุนแต่พอมาถึงช่วงวันที่ 17เนี่ย ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเป็นนิจนะครับเล็งกับพระราหูเนี่ยคือดับทันทีนะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยนะครับความผิดพลาดผิดหวังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือผู้ใหญ่ให้โทษ พระราหูพื้นดวงชะตานั้นอยู่ที่6องศา39ลิบดา เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้ามาวันที่17เนี่ยยังไม่ถึงราหูนะครับจะถึงกันอีก6วันก็คือ ช่วงที่พระอังคารย้ายมาร่วมด้วยพอดีเลยนะครับก็คือวันที่22 23 24เนี่ยจะต้องระมัดระวังตัวสักหน่อยนะครับใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ให้โทษ ควบคุมเรื่องวาจาควบคุมเรื่องอารมณ์ต่างๆไว้ให้ดีก็จะสามารถพ้นผ่านได้นะครับ แต่ถ้าดวงชะตานี้ผ่านการแก้เคราะห์แก้กรรมแล้วนะครับโดยเฉพาะการสละทรัพย์ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยนะคนที่ประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเกื้อหนุนเขานะครับแล้วก็มีโอกาสก็ช่วยเหลือสังคมนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการฆ่าการทำร้ายทำลายชีวิต โดยเฉพาะชีวิตเด็กนะครับชีวิตสัตว์นะไปเกี่ยวข้องผูกพันก็ถือว่ากรรมจะให้ผลร้ายแรงนะครับแต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องผูกพันเนี่ยก็สามารถพ้นผ่านเคราะห์กรรมทั้งหลายได้ในปัจจุบันชาตินี้ คือดวงชะตานี้ถ้าไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งนะทำลายชีวิตเด็กเนี่ยนะครับ กรรมให้ผลทันตาจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรง มียศมีอำนาจก็จะเสื่อมสิ้นไปนะครับเหมือนถูกคนคอยเบียดเบียนคอยทำลายอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าไม่ได้สร้างกรรมนี้นะครับก็ ทำบุญใดๆอุทิศให้แก่บรรดาชีวิตสัตว์ทั้งหลายเด็กทั้งหลาย ในอดีตชาติอดีตกรรมที่มีกรรมผูกพันกันมาพ้นผ่านเคราะห์กรรมแล้วนะครับความรักก็จะมั่นคงดีขึ้นนะไม่พลัดพรากห่างไกลกัน แต่ช่วงที่พระอาทิตย์พระอังคารโคจรเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับแม้แต่พระอังคารจะเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ ก็มาเจอพระเสาร์อยู่ดีนะในเรือนวินาสนะนะครับจะมีเหตุเสียทรัพย์โดยที่ไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นก็ ไปดูเรื่องเคราะห์กรรมต่างๆที่มองไม่เห็นนะเชื่อผลแห่งกรรมที่ตามให้ผลนะครับ ไปแก้ไขสิ่งที่ควรแก้ไขนะครับไปทำสิ่งที่ควรทำเพื่อเป็นการบรรเทาเบาบางลดทอนบ่วงกรรม ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้ ดวงของคุณสุวรรณนี้นะครับ ก็จะอันตรายเฉพาะช่วงกลางเดือนกันยามาถึงวันที่ 22 ตุลาคมเท่านั้นนะครับผ่านนั้นไปแล้วก็ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทช่วงที่พระอาทิตย์พระอังคารโคจรอยู่ที่ราศีกันในพื้นดวงนั้นมีมฤตยูรับอยู่นะครับอาจจะมีเหตุเจ็บตัวหรือเกิดอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ทำให้เกิดความเดือดร้อน การงานผิดพลาดเสียหายโดยไม่ทันคาดคิดนะครับ ผ่านวันที่ 17 แล้วก็ 22 เป็นต้นไปก็คลายขึ้นดีมาก แต่ดวงนี้เนี่ยพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนวินาศนะและปุตตะเป็นมหาอุดอยู่ที่เรือนการเงินเนี่ยถือว่าดีนะครับการมีอำนาจวาสนาแล้วก็ร่วมกับพระราหูที่เป็นมหาจักรเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันนะครับ อารมณ์หุนหันพลันแล่นระงับไว้ก็จะยิ่งดีพระเสาร์เข้ามาเนี่ยให้คุณมากกว่าโทษนะครับพระเสาร์ที่โคจรอยู่นี้นะรอพระเสาร์เดินหน้าดีๆไปก่อนนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินมีความเป็นไปได้การเปลี่ยนแปลงเรื่องอาชีพการงานควรจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไม่เกินปี 2566 นะครับ เรียนแล้วก็จะดีครับ เพราะพระเสาร์มาเจอคู่มิตรนี่คือความโชคดีนะครับแล้วก็พระเสาร์มาเจอพระอังคารพระอังคารนั้นเข้มแข็งแข็งแรงนี่คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องฐานะต่างๆนะครับ ต้องมีวิวัฒนาการต้องมีการเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้วจึงจะดี เมื่อพระเสาร์โคจรได้ 19 องศานะครับ องศาจะสนิทกับพระราหูนี่คือความโชคดีเรื่องทรัพย์เรื่องโชคนะครับ แล้วก็พระเสาร์เนี่ยจะเจอกับพระอังคารที่ 19 องศานี่ยังไม่ถึงกันนะในวันข้างหน้าก็จะถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเปลี่ยนแปลงแล้ว อนาคตก็จะมีความสำเร็จด้านการเงินและอาชีพเกิดขึ้นครับ ดวงอิสรีเอาสักดวงสุดท้ายนะครับเพราะว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินสมาชิกที่ส่งดวงเข้ามาให้ดูนะครับ ในพื้นดวงชะตาของคุณอิสรีเนี่ยมีพระอาทิตย์ ร่วมกับพระเสาร์นะครับได้คู่ธาตุแต่พระอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าเป็นนิจอ่อนกำลังอยู่นะครับแต่มีพระเสาร์เกื้อหนุนอยู่มีพระพุธนี่ก็เกื้อหนุนอยู่นะครับพูดจาเจรจาดีไพเราะอ่อนหวานนำลาภผลมาให้แก่ตัวเองได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนสนับสนุนแต่ก็เป็นคนที่ชอบอยู่ไม่นิ่งเนาะ แล้วช่วงที่พระอังคารโคจรเข้ามาเจอกับพระเสาร์ในเรือนลาภะนะครับ อันนี้ก็จะมีเหตุทำให้ตนเองนั้นเสียทรัพย์สินเงินทองจากอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้แต่ถ้าแก้เคราะห์กรรมพ้นผ่านแล้วก็อาจจะกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะมีลาภก้อนโต แต่ถ้ากรรมเก่ายังให้ผลอยู่ก็เสียทรัพย์ก้อนโตโดยไม่คาดคิดเช่นเดียวกันครับ เอาละรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยติดตามตอนไลฟ์สดในช่วงจันทร์ถึงศุกร์หลังจากทำคลิปทุก12ราศีนี้จบนะครับ มาเรียนรู้ออนไลน์แล้วก็ดูดวงออนไลน์ไปด้วยกันช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มไปถึงประมาณ 4 ทุ่มเศษนะครับ ก็เป็นไกด์เป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนะครับ เพื่อความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์เพิ่มเติมแม้จะได้น้อยนิดตามสติปัญญาของแต่ละคนหรือมากน้อยต่างกันไป ก็ยังพอเป็นแนวทางให้ท่านได้คิดแล้วก็เป็นอยู่โดยความไม่ประมาทนะครับ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการตลอดเดือนตุลาคมนี้ครับสวัสดีครับ